ตอนโรงเรียนประถมเนโดะสุดสยอง
ซันจิโร่ ตื่นแม่บอกให้ตื่นเดี๋ยวนี้ไงเล่า
เออเออเฮ้ยเออ เออ โอ้อ้าวแม่ทำไมมาอยู่นี่
ละเมออะไรอ่ะเดี๋ยวไปโรงเรียนสายหรอก
เออเออโรงเรียน เออ
ไปได้แล้ว
โอ้ย เออ
เฮ้ยลืมของอีกแล้ว
จะ เฮ้อโอ้
นี่เอ้า
เออ
ซันชิโร่
โอ้ย
อรุณสวัสดิ์จ้า
ยูยูอิ นี่เธอไม่เป็นไรใช่ไหมะ
ไม่เป็นไรเรื่องอะไรเหรอ
ก็จะเรื่องอะไรซะอีกเล่าที่เรือไง
หืม เออเรือเหรอ
ก็ใช่ไงอะการเดินทางไงเล่าฉันออกเดินทางไปผจญภัยไงเล่า
เฮ้ย จ้าจ้าถ้าจะฝันดีนะไปได้แล้วไป
เฮ้ฝันเหรอ ไม่จริงอะ นี่เราขึ้นรถไฟปีศาจถึงปลายทางเล่น Battle Royale ฮะ ฮะ ฟูเอะ นี่ฟูเอะ อยู่ที่ไหนอะฟูเอะ
ซันชิโร
เฮ้โอ้ย่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แหมนายจะละเมอไปถึงไหนกันนะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันนี้ไม่มีเรียนดนตรีสักหน่อยนึงนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เธอนี่เหมือนอาคิเลยนะ
อืมละเมออยู่ได้ นี่มันหน้าร้อนนะรู้มะ
เฮ้ยฟูเอะอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีเรียนดนตรีจะเอาขลุ่ยไปทำไมกันเล่า ทุกคนอรุณสวัสดิ์จ้า
สวัสดีจ้า
อรุณสวัสดิ์
เมื่อวานได้ดูอะไรป่ะ
เป็นไงเมื่อวานได้ดูป่ะ
ไม่ได้ดู
ทำไมอ่ะ
ทีวีขายไปแล้วจำนำด้วย
แย่จริงเลย
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ทุกคนก็เป็นปกติดีนี่นะที่นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นหมุนกลับเหรอ
เธอเนี่ย ครูมาแล้ว
ครูมาแล้ว
อืม
ทุกคนยืนตรงอรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณ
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 สวัสดิ์
สวัสดิ์
สวัสดิ์ค่ะ
ครับ
ครับ
คุณครู
อรุณสวัสดิ์อากาศร้อนมากเลยนะเป็นไข้กันอีกหรือเปล่าเนี่ย
สบายมากเลยครับ ผมฝึกมาดีแล้ว
แหม
ครูคะซันชิโร่เขาเป็นไข้นะคะ
อืม
ฮะ
ชอบพูดละเมอเรื่องอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยเลยอะค่ะ
นั่นมันปกติไม่ใช่เหรอ อีกอย่างถ้าซันชิโร่เป็นไข้สักหน่อยก็คงจะสงบลงได้สักนิดนะนะ
ใช่จริงด้วยนะชอบละเมออยู่เรื่อยเลย
เอาละ เริ่มเรียนกันเลยนะ
คร
ค่
ครับ
ับ
ะ
ชั่วโมงแรกวันนี้ก็คือ
คืออะไรครับคือ เล่นเกมจ้าเด็กๆ
ฮะ เนโด เอ๊ะ ฮะ เต็มไปหมดเลย
เหมือนกันเหมือนกันหน้าเหมือนกันละพวกเดียวกันนะ
ฮะ อะไรกันเนี่ย ฮะ เอ้ย นายเป็นใครอ่ะ
ฉันชื่อมาซาโตะซึคาอิมาซาโตะแล้วนายล่ะ
ฉันชื่อคามอนซันชิโร่ นี่ฟูเอะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แนะนำตัวกันใหญ่
ฟูเอะคือโคม่าของนายเหรอ
ใช่ ไม่รู้หายหัวไปไหนแล้วเนี่ย
รู้สึกว่าพวกเรา จะกระเด็นมาอยู่ที่มิติที่ไม่มีโคมะนะ
มิติที่ไม่มีฟูเอะ
เนี่ยโอ้ยมัวแต่บ่นพึมพำกันอะไรกันอยู่อ้าวเราจะเริ่มแล้วนะเข้าสู่เกมหนีตายจากโรงเรียนประถมเนโดะยังไงเล่า แหวบ
เกมหนีตายงั้นเหรอ
ถ้ารอดมาถึงสนามโรงเรียนได้ก็ถือว่าเคลียร์ พร้อมกันหรือยังเอ่ย
จะเออเดี๋ยวก่อนสิ
อันนั้นนั่นนั่นไม่มีเดี๋ยวแล้วเกมสตาร์ท เอาเลยเอาเลยเริ่มเริ่มแล้วนะเริ่มเลยอาโอซากิบี
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอางี้เลยเหรอ
เอางั้นเด็ก <laughs> มาว่าเกมอะไรก็ไม่มีหมูหรอกนะตัวเองเนอะ มามะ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 
มาสู้ด้วยกันนะ
ฮะด้วยกันเหรอ
ไม่ชอบเหรอ
ใครบอกเล่าดีใจสุดๆเลยล่ะมาสโตะ
ซันชิโร่คุง
เออ
อะ
ก็ได้ งั้นฉันจะเป็นฝ่ายทักทายบ้างละ
อันชันปีศาจอาโออันดอง
ไม่ยอมแพ้หรอกอันชันปีศาจฮิโตสุกิ
ฮิโตสกิมาแล้ว
นี่ อย่าเพิ่งเลย
รอไม่ได้แล้ว
ไงโดนไปแล้ว
อ่าสำเร็จ ฮะ อ้าว
อ๋อฮะ ปลดยันอาวุธ ริวเกียว อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บฮะเฮ้ยเจ็บ เอ้ยร้อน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 โอ้ย
นี่นะ
เฮ้ย เออ
อ่า
ฮะ thank you มาสโตะ
เป็นไงบ้างอะ
เอออืม
อ๋อ
ดับไฟ พูด
ฮะอ๋อเอ้ยอ๋อโอ้ย
อ๋ออ๋อ
เป็นไงบ้างมาสโตะ
เออ ฉันไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเหรอ
ฮะฮะ
เนโดะครับผมเนโดะอีกแล้วครับเนโดะเจ้าเก่าคนเดิมครับ
ผีหลอกเฮ้ย
ใช่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะฮะ
เฮ้ ยโอ้ยเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออบาสโตจ้าเฮ้ย
มาซาโตะเหรอ
อ้ายเฮ้ย
อ๋อฮะ
หนีเร็ว
อ๋อ
ไปไหน อัญเชิญปีศาจ ไปเลยไปเลยสไลเดอร์ไปเลย
เฮ้ย อัญเชิญปีศาจ จิราชิโกะ อัญเชิญปีศาจ ชาคุกัน เฮ้ยเฮ้ย
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เอ้ย มาสโตะเหรอ เฮ้ยตกใจหมดเลย
<laughs> ฉันอยู่ทางนี้ต่างหากแล้ว
เฮ้ย ที่นี่เนี่ยเป็นห้องดนตรี โรงเรียนเนี่ยมันอะไรกัน
รู้สึกจะเชื่อมกันเละๆยังไงก็ไม่รู้นะ
หน่อยเจ้าเนโด
คิดถึงฉันเหรอ
จะเออ
อ๋ออ๋อ
จะเอ๋เบโรโจ
เอ้ย
ซันจิโร่คุงข้างหลังข้างหลัง
เฮ้อเออ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เอาแล้วนะทุกคนสามสี่เด็กดีมารวมกันที่ห้องเรียนด้วยเสียงกรีดร้องเหมือนเดิมวันนี้ เนโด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  โรงเรียนประถมเนโด
เอ้ยหยุดร้องสักที
เนโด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 
ยังไม่หยุดอีก
โรงเรียนประถมเนโด
ฮะ
อะเนโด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 
ฮะ
เนโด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 
ปลดยันอาวุธ คาคิงิ
เนโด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  ไม่ดูความร้อน โอ้ยกรีด
ฮะ สุดสุดยอด
ฮะ
เฮ้ย
เนโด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 
ฮะ เฮ้ยลุงเหรอ
อะเนโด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 
ปลดยันอาวุธ คาคิงิ
เนโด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 
ฮะ
ว้าย
คิดหนีงั้นเหรอ
อะ
อัญเชิญปีศาจอิคาคุ
อีคาคุปรากฏตัวแล้ว
มาสโตะกระโดดขึ้นมา
อะอะอืม
อิคาคุช้อนพวกเดโดให้กระจุยเลย มาถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไป ฮะ
ไงมาแล้ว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 
สู้ไปเลยอีคาคุ
มาเลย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 ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกคนตะตะมือมาไหมนี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ ถ้างั้น
ฮะ
แรงปะทะเหนือกว่า
ไม่ยอมแพ้หรอก รถยานอาวุธเฮน
ไง โดนซะแล้ว
อ๋ออ๋อ
สำเร็จแล้ว
เอ้ย
โอ้โห
อ๋อ
เออเออ
อ๋ออย่าอ๋อ
เออเออ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อย่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาสโตะ
ได้เฮ้ย ได้
เป็นไงบ้าง
เออ อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ขอยังชั่ว เฮ้ยเฉยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยยังอยู่อีกเหรอเนี่ย น้อยนะรถยานอาวุธ
เออเออใช้ไม่ได้นะ
บิริบิรินี่ โอ้ยเน็บเน็บเน็บจะกินแล้ว
อัญเชิญปีศาจ กัปปะ
ฮะเออ
อ๋ออ๋อ
เออ thank you นะมาสโตะ
<laughs> คนที่สู้ด้วยกันกับนายเนี่ย คงจะเหนื่อยน่าดูเลยนะ
<laughs>
นายเสี่ยงแบบนี้เสมอเลยเหรอ
ใช่ เวลาที่ต้องเสี่ยงก็ต้องเสี่ยงให้สุดๆแม่ฉันบอกเอาไว้อะนะเออจะเออเออเออ
แล้วไม่พลาดบ้างเลยหรือไงอ่ะ
พลาดบ้างได้ผลบ้างปนๆกันไปอย่าคิดมากทีอย่าคิดมาก
<laughs> นายเนี่ยดูสนุกดีนะ
<laughs>
น่าสนุกดีเนอะ
จะอ๋อ
ฮะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าเสียงใครฮะหวัดดีจ้า
ยาย
แบบนี้ต้องดู
จะอ๋ออ๋อ
ฮะ
ว้า
อ้า
อ๋ออ๋อ ว้า อุ้ย
เอ้ย
ตั้งแต่วันนี้ไปขอให้นักเรียนทุกคนนะนะ
ครับ ทำไมครับ ฮะ
ไม่ว่าทางไหนก็เจอไง
ฮะ เฮ้ย
จะหนีไปไหน
เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
อัญเชิญปีศาจ มาซึจิ มาซึจิกางม่านพลัง
ฮะมันพลังอะไรไอ้อ้อยยา โอ้ยโอ้ยไม่ชอบอยู่ใต้อานัตไก่
ฮะ thank you มาสโตะ
<laughs> สนุกจังเลยนะ ความหวาดเสียวแบบเนี้ยไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ถ้าได้เล่นเกม Bakegyamon ไปตลอดก็ดีสิ เกมสนุกๆแบบนี้ ได้เล่นไปตลอดก็ดี ฉันอยากเล่นไปตลอดเลยล่ะ ซันชิโร่คุง นายก็คิดแบบนั้นใช่ไหม
แต่ว่าคือฉัน
เป็นอะไรไปซันชิโร่คุง
ฉันน่ะสัญญากับคุณปู่เทนกูเอาไว้แล้วนะนะ จะชนะ Bakegyamon และช่วยปลดปล่อยพวกปีศาจ
ซันชิโร่คุง
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะพลาดกี่ครั้งฉันก็ต้องสู้ต่อไป
อ๋อ อ๋อ
ฮะ ถ้าแบบนี้ต้องใช้ไพ่ตายฉันจัดการพวกนี้รวดเดียวไปเลย
ซันชิโร่คุง
ฮะ
วิธีต่อสู้ของนายน่ะมียันโจมตีกี่ใบมันก็ไม่พอหรอก
ฮะ
ตรงนี้ฉันจัดการเองดีกว่า
มาซาโตะ
ขอยืมยันโจมตีของนายใบหนึ่งนะ ยันโจมตีแบบเดียวกันแต่จากการใช้ก็สามารถกลายเป็นหนึ่งหรือว่าสิบแบบฉันจะสอนให้เอง
ฮะ
ที่เหลือก็ ใช้อันนี้กับอันนี้ก็พอแล้วล่ะ
ใช้ยันอ่อนๆแค่สามใบจะไปไหวได้ไงเล่า
แค่สามใบก็พอแล้วล่ะ
ไม่ไหวหรอกนะมาซาโตะ ตอนนี้ต้องใช้เอนซัน
เอนซันใบเดียวสู้ศัตรูขนาดนี้ไม่ไหวหรอก
ไม่รอแล้วจะรู้ได้ยังไงกันเล่า
การท้าทายกับการเสี่ยงเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
ฮะ
ถ้านายอยากชนะ Bakegyamon แล้วก็จะใช้วิธีการต่อสู้อย่างที่ผ่านๆมาไม่ได้แล้วนะ
มาซาโตะ
จะทำให้ดูเองวิธีการต่อสู้ของฉัน วิธีการต่อสู้จริงๆของ Bakegyamon
ฮะ
มาแล้ว
อัญเชิญปีศาจมิสโจ
นี่มันใช้มิซึโจเลยนะ
ชื่อนั้นแสดงรูปร่าง กุญแจของ Bakegyamon อยู่ที่ชื่อของ Bakegyamon
ฮะ
ข้อที่หนึ่ง ต้องเปิดประตูไว้ก่อน
เปิดประตู
มิซิโจน่ะแข็งแกร่ง แต่ว่า ด้านฉันเร็วกว่าเยอะ รถยันอาวุธ
เอาแล้วนะมิสโจ ลุยโลด
ฮิเดริกามิ
สุดยอดใช้ยันใบเดียวก็จัดการกับมิซึโจได้แล้ว
ยิ่งใช้เวลาในการเรียกเร็ว ก็สามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้เร็วแล้วก็มากกว่า
เปิดประตูนี่คือ นี่เองเหรอเนี่ย
ข้อสองต้องจู่โจมตรงข้ามศัตรู ยันโจมตีกับยันอาวุธมีลักษณะอยู่
ฉันรู้จักนะธาตุไงเล่า
ใช่ ธาตุอ่อนของคู่ต่อสู้ นั่นก็คือถ้าเราโจมตีด้านตรงข้ามก็จะเกิดความเสียหายสูง
อัญเชิญปีศาจ
ซึโนะฮันโซ
ฟุรุคิโนะเฮงเกะเอริทตาโคโรโม
ปลดยันโจมตี คาตานะโอนิ
โอ้ คาตานะโอนิของฉันมีพลังมากขนาดนั้นเลยเหรอ ยอดไปเลยมาสโตะ
อืม เอาล่ะ คราวนี้สุดท้ายนะ ข้อสาม รู้ปีศาจรู้อาวุธ ไม่ต้องเสี่ยงกับการต่อสู้
เสี่ยงไม่เสี่ยงเดี๋ยวก็รู้กันอัญเชิญปีศาจ
เวลาในการเชิญธาตุ จุดเด่นและความสามารถของปีศาจ ถ้าเรารู้ทั้งหมด ก็จะมองเห็นชัยชนะด้วยตัวเอง
ฮะ แต่ว่า เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอก ปลดยันอาวุธ มิเตอิรุ ปีกแห่งปีศาจ
เอ้า ฮะ เฮ้ย สู้กันเองเหรอ
ตอนนี้แหละซันชิโร่คุง
รอให้พูดคำนี้อยู่เลย อัญเชิญปีศาจเอ็กซอน ใช่โย มาสโตะพวกเราชนะแล้ว
อืม อืม เอาล่ะไปเส้นชัยกัน
ที่นี่คือเวทีประลองเหรอ
แต่ดูเหมือนเกมจบลงแล้วนะ
เอ๊ะการประลองล่ะ
เนโดก็ไม่อยู่แล้ว ก็หมายความว่าเคลียร์แล้วละมั้ง
อ๋องั้นเหรอ นั่นสินะ ข้อยังชั่วที่จบโดยไม่ต้องสู้กับคนเก่งๆอย่างนายนะ
แต่ว่าตราบใดที่มี Bakegyamon สักวันนายกับฉันก็จะต้อง
ฮ่าเข้าใจแล้วล่ะ
วันนี้สนุกมากเลยล่ะซันชิโร่คุง
ฉันก็สนุกเหมือนกันนะมาสโตะ ขอบคุณนะที่ช่วยสอนหลายๆอย่าง ถ้าได้เจอกันเองมันก็ดีนะ
ถ้านายแกร่งขึ้นแล้วก็ ต้องได้เจอกันแน่
เออ เอ้ยอ้าวมาสโตะ มาสโตะ มาสโตะ เธอที่เจอตอนนั้น ฮะเฮ้ย เฮ้ย
トントン叩くのだれ、クスクス笑うのだれ。カモンカモンカモン、ギャモンギャモンギャモン。妖怪は誘うよ。笛と三四郎のまか不思議な旅。カモンカモンカモン、ギャモンギャモンギャモン、ゲーム始まる。ルーレット回る、逆さまの世界。妖怪たちは君を呼んでる。 From Bakegamon From Bakegamon From Bakegamon。
ยืนตรงทำความเคารพเนโดะนะครับ การเรียนการสอนในวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย เอาละซันจิโร่ร่อนเร่ในมิติพิศวง สิ่งที่ได้เจอในป่าแห่งความเหงา ก็คือเด็กผู้หญิงไม่ค่อยพูดเข้าจาคนหนึ่งเอ๊ะแต่ว่าเคยเจอไปแล้วครั้งหนึ่งนี่นาตอนหน้าของ Bakegyamon ชื่อตอนว่าชื่อของเธอก็คือ พูดชื่อตัวเองอย่างเริงรื่น ชื่อของฉันคือเนโดะจ้า